สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดเรื่อง 5 เทคนิคคุมโซเดียมในผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ โซเดียมมีบทบาทสำคัญที่ช่วยในการควบคุมสารน้ำและก็ของเหลวในร่างกาย ช่วยควบคุมความดันโลหิต และช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อในร่างกายนั่นเองค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การที่เราได้รับโซเดียมมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็ล้วนแต่จะส่งผลเสียต่อร่างกาย จากข้อมูลของกรมอนามัยนะคะ พบว่าคนไทยเราเนี่ยค่ะทานโซเดียมเป็น 2 เท่าของปริมาณที่ต้องการต่อวันเลยค่ะ โดยปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมในการบริโภคในแต่ละวันก็คือไม่เกินวันละ 2,400 มิลลิกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับเกลือคลอไรด์หรือเกลือแกงประมาณ 2 ช้อนชา โซเดียมส่วนใหญ่นะคะ เราจะได้รับในรูปของอาหารในรูปแบบของเกลือโซเดียมคลอไรด์ใช้เพื่อการปรุงรสหรือถนอมอาหาร เช่น น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสหอยนางรม รสดี ผงชูรส เป็นต้นค่ะ สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมนะคะ การที่รับประทานอาหารโซเดียมสูง ถือว่าเป็นผลเสียมากค่ะ เช่นทำให้เราตัวบวม ขาบวม เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก นอนราบไม่ได้ ความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วก็ไตทำงานหนักมากขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าก็เลยมีหลักการสำคัญที่ทำให้เราลดโซเดียมได้ หนึ่งก็คือเลือกรับประทานอาหารสดตามธรรมชาติ หากจะปรุงอาหารนะคะ พยายามใช้เครื่องปรุงรสให้น้อยที่สุด เช่นเราอาจจะปรุงรสอื่นๆ เพื่อเพิ่มรสชาติจากรสเผ็ดที่มาจากพริก เปรี้ยวที่มาจากมะนาว อาจจะเลือกใช้เครื่องปรุงที่โซเดียมต่ำๆสักหน่อย หลีกเลี่ยงการใช้ผงชูรสรสดีต่างๆค่ะ 2นะคะ ถ้าใครนะคะมีความจำเป็นที่ต้องทานอาหารนอกบ้านหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ให้เลือกเมนูที่ดูว่าเค็มน้อยที่สุด เช่นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือข้าวผัด และทุกครั้งที่เราสั่งอาหารนะคะ อาจจะเน้นย้ำกับแม่ค้านิดนึงว่าให้ลดการใส่น้ำปลาลง ไม่ใส่รสดี ไม่ใส่ผงชูรส หรือถ้ามื้อนั้นไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะ ก็ให้เราทานปกติ แล้วก็มื้ออื่นๆถัดๆไปนะคะ ให้เราพยายามทานโซเดียมให้น้อยที่สุดเลยค่ะ 3นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองแปรรูปต่างๆ เช่น ไข่เค็ม ปลาเค็ม ปลาแดดเดียว ปลาส้ม แหนม แล้วก็อาหารแปรรูปจำพวกไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ อาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง ขนมกรุบกรอบ และก็เบเกอรี่ทุกชนิดนั่นเองค่ะ 4นะคะ ให้ระวังน้ำซุปต่างๆ เช่น น้ำซุปในก๋วยเตี๋ยว มักจะมีปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ ควรที่จะรับประทานแต่น้อย หรือให้เราเทน้ำซุปออกบางส่วน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้เจือจางได้ค่ะ 5นะคะ ควรตรวจฉลากอาหารสำเร็จรูป แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ให้เราอ่านฉลากค่ะ เพื่อดูปริมาณโซเดียมต่อ1หน่วยบริโภค พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ ดูฉลากแล้วโซเดียมค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เน้นย้ำนะคะ ให้ตรวจสอบโซเดียมในเครื่องปรุงอาหารสำเร็จรูปทุกครั้งก่อนรับประทานค่ะสำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ